Dashboard การใช้จ่ายงบประมาณพชมหาสารคาม หน้าต่างๆ เหล่านี้คืออะไร มาดูกันเลยค่ะ หน้าที่ หนึ่ง ภาพรวมงบประมาณ คือหน้าที่แสดงภาพรวมงบประมาณทั้งหมดของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดมหาสารคาม ที่ได้รับการจัดสรรจากงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ กรมการพัฒนาชุมชน ข้อมูลในหน้าที่หนึ่งนี้ประกอบไปด้วย ที่มาและความสำคัญของโครงการ งบประมาณที่ได้รับการจัดสรรทั้งหมด งบประมาณที่เบิกจ่ายไปแล้ว งบประมาณคงเหลือ ร้อยละการเบิกจ่ายของแต่ละหน่วย เพื่อให้ผู้ใช้งานทราบสถานการณ์เบิกจ่ายงบประมาณของแต่ละหน่วย กลุ่มงานใด หรือสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอใด เบิกจ่ายไปแล้วเท่าไหร่ สามารถดูภาพรวมได้ที่หน้านี้เลยค่ะ หากผู้ใช้งานต้องการดูงบประมาณที่ได้รับการจัดสรรของแต่ละหน่วย สามารถคลิกที่ชื่อหน่วยนั้น เพื่อทราบสถานการณ์เบิกจ่ายงบประมาณรายโครงการ ตั้งแต่หน้าที่ สอง เป็นต้นไปค่ะ Dashboard การใช้จ่ายงบประมาณพช มหาสารคามนี้ ติดตั้งเครื่องมือที่ใช้ในการวิเคราะห์ และเก็บข้อมูลสถิติของเว็บไซต์ ผ่านระบบ Google Analytics เพื่อพัฒนารูปแบบการนำเสนอให้มีความเหมาะสมต่อไป สุดท้ายก่อนออกจาก Dashboard อย่าลืมประเมินความพึงพอใจในการใช้งานกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ